อยู่ดีๆมีเงินโอนเข้าบัญชีเราโดยไม่รู้ที่มาไม่รู้จักคนโอนท่านห้ามโอนเงินคืนเองเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเสี่ยงจะถูกแบล็กเมย์โดยหลอกลวงให้เข้าไปสู่เส้นทางการเงินของมิจฉาชีพนะครับท่านไม่ต้องทำอะไรรอให้ธนาคารที่เป็นเจ้าของบัญชีที่ท่านไปเปิดบัญชีอยู่เขาติดต่อมาและให้ท่านไปแสดงตนที่ธนาคารนะครับเพื่อทำการตรวจสอบข้อมูลและหากมีการโอนผิดจริงทางธนาคารจะเป็นคน ดึงเงินโอนเงินคืนกลับไปยังเจ้าของบัญชีโดยความยินยอมของท่านนะครับซึ่งทั้งหมดต้องไปติดต่อกับทางเจ้าที่ที่สาขาของธนาคารโดยตรงเท่านั้น ท่านอย่าโอนกลับไปเองเด็ดขาดนะครับแม้ว่าจะได้รับเงินโอนแล้วและอยู่ๆมีคนโทรมาหรือว่าส่งไลน์ส่งเฟซส่งข้อความมาบอกว่าโอนผิดให้ท่านโอนกลับไปท่านอย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะมีความเสี่ยงที่จะเป็นมิจฉาชีพจงใจโอนเข้าบัญชีท่านและ หลอกลวงล่อลวงให้ท่านโอนเงินกลับไป บัญชีธนาคารของท่านก็จะไปอยู่ในเส้นทางการโอนเข้าโอนออกของแก๊งมิจฉาชีพที่เขาขุดหลุมพรางเอาไว้จากนั้นก็จะมาทำการแบล็กเมย์ว่าท่านต้องจ่ายเงินให้เขามิฉะนั้นเขาจะไปแจ้งดำเนินคดีว่าบัญชีของท่านมีการโอนเข้าโอนออกเชื่อมโยงกับแก๊งมิจฉาชีพผิดกฎหมายท่านอาจจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเขาก็จะแบล็กเมย์เรียกเงินจากท่านเพราะฉะนั้น ไม่ต้องทำอะไรถ้าอยู่ๆมีเงินโอนเข้าบัญชีของท่านไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหรือหลักแสนเดี๋ยวทางธนาคารที่เป็นเจ้าของบัญชีจะเป็นคนติดต่อและให้ท่านไปแสดงตนที่สาขาของธนาคารและธนาคารจะเป็นคนกลางในการดำเนินการตรวจสอบข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดและหากว่าท่านยินยอมทางธนาคารจะเป็นคนดำเนินการโอนเงินที่โอนผิดมากลับคืนไปยังบัญชีของเจ้าของบัญชีที่โอนผิดมาให้ท่านเองท่านอย่าโอนเองเด็ดขาดเพราะมีความเสี่ยงที่จะถูกมิจฉาชีพแบล็กเมย์นะครับย้ำนะครับว่าไม่ต้องทำอะไรรอธนาคารติดต่อมาและไปแสดงตนไปดำเนินการที่ธนาคารเท่านั้นท่านก็จะปลอดภัยครับ